เดี๋ยวเรามาต่อคลิปที่2กันเลยนะครับผมว่าผ่านไป1ชั่วโมงกว่าๆแล้วกินไฟไปกี่หน่วยแล้วนะครับ ไปดูเวลาตอนนี้ 9:17 นาที เปิดแอร์ 12,000 BTU 4 ตัวระบบอินเวอร์เตอร์เปิดอยู่ที่ 25 องศา อ่ะมาดูตัวนี้หนักๆเลยก็คือเน้นกับแอร์อย่างเดียวนะครับเห็นไหมว่าแอร์ทำงานได้ทีแล้วอยู่ที่ 2,590 วัตต์ อันนี้ก็ 134 วัตต์จ่ายกับตู้เย็นมีปั๊มน้ำกระชากขึ้นไปแล้วน่าจะมีการซักผ้านะครับ อันนี้คือตัวหม้อแปลงไทรอยด์ หม้อแปลงไทรอยด์จะใช้ในช่วงของกลางคืนมากกว่ากลางวันก็จะเป็นพวกตู้เย็นปั๊มน้ำนะครับเครื่องซักผ้านั่นๆขึ้นไปละ766อ่ะ อันนี้คือการกระชากของปั๊มน้ำนะครับ รวมแล้วตอนนี้ใช้ไฟ ชั่วโมงกว่าๆ 3.7 หน่วยกับอันนี้อีก300กว่าวัตต์รวมๆแล้วก็เกือบ4หน่วยนะครับเอา4หน่วยไปคูณ5บาทก็เท่ากับค่าไฟประมาณเกือบ20บาทแล้ว1ชั่วโมง17นาทีแบตเตอรี่ของผมอยู่ที่ 74% 52.7 โวลต์ แบตเตอรี่เต็มแน่นอนเพราะว่าตอนนี้มันแค่9โมง9โมง18นาทีไปละ เดี๋ยวผมจะมาถ่าย ให้ดูเป็นช่วงๆนะครับผม ตอนนี้ตัวนี้ผลิตไฟมาได้อยู่ที่ 2,200 วัตต์ ขึ้นขึ้นลงๆตามค่าแดด เดี๋ยวดูช่วงต่อไป ขณะนี้เวลา 10:24 นาทีผ่านไป2ชั่วโมงเกือบครึ่งแล้วนะครับผม มาดูกันว่าตอนนี้กินไฟไปกี่หน่วยแล้วครับ 6.5 หน่วย เครื่องนี้ 6.5 หน่วยนะครับเครื่องนี้เกือบหน่วยแล้วนะครับผมตอนนี้ก็อยู่ที่7หน่วย2ชั่วโมงเกือบครึ่งตีไป2ชั่วโมงครึ่งแบตเตอรี่ผมก็ขึ้นมาแล้วนะครับเมื่อกี้มันอยู่ที่ เท่าไหร่เนี่ย70กว่าเปอร์เซ็นต์ตอนนี้ 82% 53.6 โวลต์ มาดูแผง570วัตต์9แผงผลิตไฟได้เท่าไหร่ตอนนี้นะครับ900เอ้ย900ว่ะ 2,940 วัตต์นะครับผม เดี๋ยวมาดูช่วงตอนต่อไปว่า จะไปได้สักกี่ชั่วโมงนะครับ เพราะว่าบ่าย 2:30โดนเงาบังแผง เดี๋ยวดูตอนต่อไปนะครับ
ไม่เหมือนตาขึ้นไปฉาบ
เนี่ยนี่คนละเครื่องเลย กดตุ้มตามตุ้มตาม
เดี๋ยวตาก็ไปฉาบ
นี่ครับ นี่สายแทง จบรอดอมาแล้วก็มาทำอาชีพเล่นเกมนะครับ <laughs> ตำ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 อยู่นะ
กีฬาอีสปอร์ต
อันนั้นก็โฟร์แมนนะครับ วิศวกร สถาปนิกรวมอยู่ในคนเดียวกัน ก็คือพ่อผมนั่นเอง อันนี้ที่ขบกันอยู่ในนี้ไม่ได้ไปไหนก็นี่เลย เนี่ยแอร์ หนาวสถานเลยเฮ้ยไม่หนาวนาย ไม่หนาว
คนทรายมาเมื่อกี้
อ๋อขนทรายมาเมื่อกี้ก็เลยมานั่งเล่นกันอยู่นี่นะครับหนาว
ไม่หนาวอยู่แล้วแหละ
ไอ้ข้างนอกร้อน
ร้อนอีกแล้ว35 องศา
35ใช่เหรอตอนเนี้ย
น่าจะใช่นะ
ตอนนี้กี่โมงแล้วเนี่ย
5:30ไอ เออถูกแล้ว 5:39
5 โมง 11:43 นาที กี่องศา
36ตอนนี้
36 องศาโอ้โหยังข้างนอกยังร้อนขนาดนี้เลย
อำเภอวังทอง
เดี๋ยวไปดูซิว่าตอนนี้ใช้ไฟไปกี่หน่วยแล้วเนี่ย ไปดูในห้องเครื่องกันหน่อย เริ่มทำงานแล้วนะครับ เอาเป็นพักๆ
ร้อน
<laughs> อันนี้ต้องชักเยอะขึ้นไป อันนี้สายแทง อันนี้สายอะไรวะ
สายกิน
สายกิน <laughs> อันนี้น้องสายแทงนะครับ
พอเลยอย่างนั้น
ทุกคนต้องทำงานเป็นหมด ปออะไรแล้ว
ขึ้นมาหนึ่ง
ม.1แล้ว
จะขึ้นมาหนึ่งแล้ว
ขึ้นม.1ปีนี้ใช่ไหม เนี่ยทุกคนต้องเป็นหมดนะครับการทรงก่อสร้างเนี่ย
เดี๋ยวของงบกระถัง
เพราะว่า ต้นทุนคนเราไม่เท่ากันใช่ไหมเราเกิดมาจนเราก็ต้องขยัน ถึงจะเกิดมารวยก็ต้องขยัน
ใช่ทำเหมือนเดิม
แต่ว่าอยากเกิดมารวยมากกว่านะ <laughs> ใช่ไหม
ธุรกิจ
มีธุรกิจอะไร เผาถ่านขาย
ธุรกิจดำ
<laughs> ธุรกิจดำ <laughs> เดี๋ยวมาไปดูห้องเครื่องมัวแต่เล่นกันอยู่นี่แหละ ดูแดดโอ้โห เห็นแดดเป็นลมเห็นอะไร
นมสู้ตาย
เห็นน้องตุ๊กตา <laughs> ไปดูห้องเครื่อง เราก็หนีก็มาในห้องแอร์บ้างในห้องเครื่องนะครับ มาดูตอนนี้ผลิตไฟอยู่ที่ 3,170 วัตต์ ในช่วงเวลา 11:45 นาทีนะครับ มาดูตอนนี้จ่ายไฟไปทั้งหมดกี่วัตต์ ตอนนี้ 3,120 วัตต์นะครับ 10 หน่วยไปแล้ว3 ชั่วโมง 3 ชั่วโมงเท่าไหร่3 ชั่วโมง 3 ชั่วโมงยังตั้งแต่8 9 10 11เฮ้ย3 ชั่วโมงกว่าแล้วมั้ง อันนี้อยู่ที่ 1.5 หน่วย กินไฟอยู่ 1,460 วัตต์ รวมแล้วตอนนี้ก็อยู่ที่ 4,000 เกือบ 4,500 นะครับ 4,500 วัตต์ แบตเตอรี่อยู่ที่ 92% อันนี้ยังไม่เที่ยงนะ แบตเตอรี่ใกล้ละ 92% ละ เดี๋ยวไปต่อเรื่อยๆนะครับผม ว่าจะกินไฟอยู่ที่กี่หน่วยกี่วัตต์
ลงมา
โอ้โหดูกรรมกร
มันหวงเหว่งหวงเหว่งไงก็ไม่
ดูกรรมกรสายกิน <laughs> ส่วนอันนี้ช่างฉาบนะครับ อันนี้พี่สาวผมเอง
ถ่ายหน้าได้จะถ่ายตูด
<laughs>
ไอตูด
กี่โมงแล้วเนี่ย บ่ายโมง37 นาที เดี๋ยวผมจะพาไปดูห้องเครื่องว่าตอนนี้กินไฟไปกี่หน่วยแล้ว นี่พัดลมนะครับ เขาเรียกพัดลมโรงงานไหม
ใช่
ตัวนี้กินไฟน่าจะประมาณสัก300 วัตต์ได้มั้ง
หน้า25
ฮะ
พัดลมหน้า25
หน้า25ก็อยู่ประมาณ300กว่าวัตต์ นะเดี๋ยวพาไปดูห้องเครื่องกันนะครับ โหดูแดดซะก่อนสุดยอดวันนี้แดดสุดยอด น่าจะอยู่ที่ประมาณ40 องศาแล้วตอนนี้ ไปห้องเครื่องก่อน มาดูที่มิเตอร์กันครับ กินอยู่ 3,820 วัตต์นะครับผม แบตเตอรี่อยู่ที่ 96% 55.3 โวลต์ ตอนนี้จ่ายค่อนข้างเยอะอยู่นะครับ ตัวนี้ไปที่ 16 หน่วยละมาดูอันนี้บ้าง อันนี้ไป 4 หน่วยกว่าแล้วนะครับโหลดอยู่ที่ 1,410 วัตต์ เท่ากับตอนนี้อยู่ที่ เท่าไหร่เนี่ย 5,400 นะครับนี่ขึ้นไป 4,000 กว่าละอันนี้ 4,050 วัตต์ กับ 1,410 วัตต์ ก็รวมแล้วนะครับ 5,400 วัตต์ 16 หน่วย กับ 4 หน่วยก็เป็น 20 หน่วยไปแล้วนะครับผมดูเวลาตอนนี้ก็คือผ่านไป 5 ชั่วโมง 40 นาที กินไป 20 หน่วยไปแล้วนะครับ เดี๋ยวพาไปดูแผงหน่อยว่า เงาเริ่มบังหรือยัง มาดูแผงกันนะครับ มันก็จะมี เห็นไหมครับเงาไม้ นี่ต้องตะแคงนะ เห็นเงาไม้ไหมครับ แต่ก็ยังผลิตได้อยู่ น่าจะประมาณช่วงบ่าย 2:30เดี๋ยวตะวันมันจะเริ่มเอียงไปละ ตะวันมันจะ ไปฝั่งนู้นนะครับมันจะเอียงไปฝั่งขวา นี่ สักประมาณบ่าย 2:30อ่ะเริ่มเงาเริ่มมาเยอะอยู่ เดี๋ยวมาคอยดูต่อไปนะครับ ว่าจะได้สักกี่โมงเนี่ย
เอาเต็มเอาถังน้ำลงเอาถังน้ำลงแกเอ้ยแกมา
เสียงแอร์ดัง ใส่กระสุนใหญ่เลยต่ำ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  <laughs> อยู่ในห้องแอร์ ตอนนี้ก็เวลา 15:10 น.นะครับก็ผ่านไปที่7 ชั่วโมง 10 นาที เดี๋ยวไปดูแผงก่อนว่าโดนเงาบังป่ะเนี่ย ไม่รอดโดนไปแล้วนี่ครับเงา ไปถึงนู่นละ แล้วก็ ไม่ต้องดราม่าเรื่องแผงกันนะว่าทำไมไม่หาอะไรบัง <laughs> ถ้าหาอะไรบังก็คือมันไม่ได้มันก็จะไม่ได้ไฟเลย มันก็เลยไม่ต้องบังช่างมัน มันเลอะก็เลอะไปนะครับ เดี๋ยวผมมีแผนสำรอง ให้ดูว่าความสกปรกของแผงอ่ะมันก็ยังผลิตไฟได้ อันนี้ทั้งจริงนะถ้ามองเป็นความรู้นะ คือแค่ฝุ่นอ่ะ อันนี้แค่ปูน <laughs> ยิ่งกว่าฝุ่นอีกก็ยังผลิตไฟได้นะครับเดี๋ยวพาไปดูห้องเครื่องกันนู่นบังไปถึงนู่นเลยนะครับ เนี่ยตะวันมันก็จะอ้อมไปด้านขวามือผมละ ไปดูห้องเครื่องดีกว่า นี่เขาขยันมากเลยนะเห็นไหม
เอาปูนให้ครึ่งถังครึ่งถัง
เห็นไหมอันนี้ขยันปูนอันนี้ขยันนอน
เพิ่งลบไปอ่านเมื่อกี้
กรรมกรบ้านนี้สบายมาก
<laughs> ไปดูห้องเครื่อง เห็นตะวันบิดไหมครับตะวันบิดไม่ได้บิดมอเตอร์ไซค์นะ <laughs> แต่ว่าระหว่างเนี่ย ระหว่างมุมเนี่ย จะบังแผงไปละ พามาดูที่ห้องเครื่องนะครับผม จ่ายอยู่ 2,950 วัตต์ ไปที่ 21 หน่วยนะครับอันนี้ 21 นะ อันนี้เกือบ 6 หน่วยละ ตอนนี้ก็ตีอยู่ที่เท่าไหร่เนี่ย 27 หน่วยนะครับผม และการผลิตไฟตอนนี้ก็เริ่ม drop ลงแล้วอย่างที่ผมบอกว่า เงาโดนบังไปแล้วนะครับแผงโดนเงาบังไปแล้วอยู่ที่ 1,690 วัตต์ เดี๋ยวผมก็จะต้องลดแอร์บางตัวไปนะครับ คือเราไม่มีไฟฟ้าเราก็ต้องควบคุมการใช้ให้ดีนะครับว่ากลางคืนจะต้องเปิดแอร์ได้ด้วย ไม่งั้นกลางคืนนี้ร้อนตับแตกเลยเพราะว่าพ่อผมนอนอยู่บ้านนี้นะครับ รวมๆค่าไฟตอนนี้ก็ลองไปนะครับลองคูณไปว่า27 หน่วย เท่ากับกี่บาท คิดกันไปก่อน เดี๋ยวตอนเย็นค่อยมาสรุปกันอีกรอบหนึ่งนะครับ เวลาตอนนี้เห็นไหม 15:14 น.ขณะนี้เวลา 17:05 น.นะครับผมผ่านไปอยู่ที่ 9 ชั่วโมง มาดูว่าตอนนี้เราจ่ายไฟไปทั้งหมดกี่หน่วยแล้วนะครับผม ตอนนี้ก็ปิดแอร์แล้วนะเหลือแค่ตัวเดียวนะครับที่เปิดไว้กินไฟอยู่750 วัตต์ เครื่องนี้24 หน่วยนะครับ9 ชั่วโมงนะ24 หน่วยแล้วก็มาเครื่องนี้นะครับจ่ายอยู่ 6.5 หน่วยรวมกันตอนนี้ก็อยู่ที่30กว่าหน่วยแล้วนะครับผมถ้าตีเป็นค่าไฟก็คือเอา30ไปคูณ5ก็จะเท่ากับ150 บาท หน่วยละ5 บาทนะครับผม อันนี้ต่อวันนะต่อวันก็หมายถึงว่ากลางวันยังไม่รวมของกลางคืนด้วย และเดี๋ยวผมจะมา เก็บอีกว่าช่วงกลางคืนใช้ไฟไปทั้งหมดกี่หน่วยนะครับผม จะได้มาบวกลบคูณหารกันว่าการลงทุนไปเท่าไหร่คุ้มค่ากับการติดตั้งหรือเปล่าในการใช้ระบบโซลาร์เซลล์นะครับแต่บอกเลยว่ากลางวันบุฟเฟ่แน่นอน มาดูตอนนี้ผลิตไฟมาได้แค่500กว่าวัตต์เองเพราะว่าอย่างที่บอกว่าแผงมันโดนบังนะครับแล้วก็เย็นแล้วด้วย เดี๋ยวผมมาเก็บ ในช่วงของตอนเช้าอีกทีหนึ่งของวันรุ่งขึ้นวันนี้วันที่21พรุ่งนี้ก็เป็นวันที่22แล้วเดี๋ยวสรุปทีเดียวนะครับผม รุ่นไหนก็เล่นโทรศัพท์นะครับ อันนี้นอนตากแอร์แต่เช้าเลยเพราะว่ายังไม่ได้เวลางานจริงๆก็แกก็ตื่นแต่เช้านะครับตื่นแต่มืดเลย นี่ก็เปิดแอร์แต่เช้านะครับเปิดตั้งแต่เมื่อคืนยังไม่ได้ปิดเลยเนี่ย พ่อก็จะนอนอยู่นี่นะครับ จนกว่า กองทัพจะมาสมทบก็คือลูกหลานมาช่วยทำงานนะครับ อันนี้ก็เล่นโทรศัพท์รอไปก่อนขณะนี้เวลา 7 โมง เท่าไหร่เนี่ย47 นาที วันนี้วันที่22นะครับเมษายน 2567เดี๋ยวใกล้8 โมงแล้วเดี๋ยวพาไปดูห้องเครื่องครับผม น้ำพุก็ยังทำงานนะครับ ทำงานแต่เช้านั่นแหละไม่ใช่ว่ายังทำงานแต่เช้าเลยคือผมเปิดตั้งแต่6 โมงเช้า จะปิด6 โมงเย็น นะเดี๋ยวจะพาไปดูห้องเครื่องนะครับผมว่าตอนนี้ใช้ไฟไปทั้งหมดกี่หน่วยแล้วครับนับเป็นทั้งหมด24 ชั่วโมงก็เรียกว่า1 วันนั่นเอง เราพามาดูห้องเครื่องกันนะครับ เช้ามาก็ผลิตไฟได้900กว่าวัตต์นะครับผม มาดูแรงดันแบตเตอรี่ตอนนี้กัน อยู่ที่ 63% นะครับ 51.3 โวลต์อันนี้แอร์ที่พอเปิดไว้ตั้งแต่เมื่อคืนก็ยังไม่ได้ปิดนะครับ ดูการจ่ายไฟตอนนี้เปิดแอร์อยู่3ตัว แอร์ห้องเครื่องด้วยอยู่ที่ 2,040 วัตต์นะครับเฮ้ย 2,400 420มาดูวันนี้นะครับจ่ายอยู่57 วัตต์อันนี้หม้อแปลงเทอรอย จะต่อแค่กับตู้เย็นในช่วงของตอนเช้าก็ยังไม่ได้ใช้อะไร ก็จะมีปั๊มน้ำ มาดูหน่วยนะครับอยู่ที่32หน่วยเห็นไหมครับเครื่องนี้32กับเท่าไหร่7หน่วยเกือบ8หน่วยแล้วนะครับนี่ยังไม่8โมงนะ7 โมง 50 นาที เกือบ8โมงแล้ว ตีไปทั้งหมดนะครับ40หน่วย เอา40หน่วยไปคูณ5นะครับ คูณ5ก็เท่ากับอะไร5 4 20ใช่ไหม ใช่ดิ5 4 20ก็ตกวันละ200บาทนะครับอันนี้ช่วงของบ่าย 2:30โดนเงาบังนะครับถ้าไม่โดนเงาบังจะใช้ไฟได้เยอะมากกว่านี้นะครับก็ลองดูนะครับตีค่าไฟถ้วนๆอยู่ที่ 6,000 บาท วันละ200ไง 6,000 บาท ก็ลองไปคูณ 12 เดือนนะครับ ว่ามันจะคืนทุนกี่ปี เดี๋ยวส่วนเรื่องการลงทุนไปเท่าไหร่ เดี๋ยวผมจะมาบอกคลิปหน้านะครับผม อันนี้ก็มาถ่ายให้ดูก่อนว่าการใช้ไฟโซลาร์เซลล์คุ้มหรือไม่คุ้มก็ลองดูนะครับ เราต้องเสียค่าไฟ เดือนละ 6,000 บาท อ่ะวันนี้ก็มาถ่ายไว้เป็นข้อมูลนะครับผม ส่วนใครจะปรึกษาระบบโซลาร์เซลล์บ้านๆกับผมก็ที่เบอร์โทรนะครับ 0956267259 0956267259 ID Line ก็เป็น N เล็กนะครับ non 2659 non 2659 วันนี้ก็ไปก่อนนะครับ โซลาร์เซลล์บ้านๆย.ยักษ์เขี้ยวใหญ่สวัสดีครับ